สวัสดีครับผมมาพ้อกันอีกแล้ว กินข้าวท่งฟาร์มมื้อนี้มานำเสนอเมนูแจ่วพริกดิบกับซี้นหลอดนะกับลวกผักแซ่บๆเบื้องต้นเฮาก็ เอาบักพริกบักเขือเทศ หอมหัวแดงนะครับคั่วให้สุกแล้วก็ข้างหม้อข้าวก่อนเลย กับข้าวเหนียวเนาะมื้อนี้ แล้วเฮาก็มาตำบักพริกหอมหัวแดงกับมะเขือเทศ ให้ละเอียดครับผมนี่ครับละเอียดพอประมาณนี้นะครับแล้วก็แค่ปรุงรสใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึงก็พอแล้วครับแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ แจ่วพริกดิบครับ ผงนัวบักเขือเทศ ทอดซี้นหลอด เนื้อแดดเดียว พร้อมกับ ลวกผักต้มผัก พร้อมเสิร์ฟครับแจ่วพริกดิบลวกผัก ทอดซี้นหลอดมาครับผมเมนูข้าว